สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาซื้อรำนะครับ นี่เป็นรำอ่อนเนาะครับเนาะ รำอ่อน ครับผม ครับ ครับ งามเลยครับ ตัวนี้ฮำรวมบ่ครับ ครับ รำอ่อนนะครับ แบบงามเลยครับ ตัวนี้เป็นฮำรวมนะครับ รำรวม ฮำรวมนี่มีแกลบบดเนาะครับ แล้วก็ปลายข้าว มีแกลบบดปลายข้าว ผสมกันในอัตราส่วน แล้วแต่ต้องการเนาะครับเนาะ รำรวม กำลังกรอกให้อยู่ครับ มันหมด ไปเบิ่งข้าวปายนะครับ ปายข้าว นี่เป็นโรงสีใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นโรงสีขนาดใหญ่ ที่นี่ โอ้ ตัวนี้ข้าวครับ โอ้ ข้าวเหนียวใหม่ เพิ่นขายข้าวนะครับ โอ้ นี่เป็นปายข้าวปายครับ ข้าวปาย ข้าวปายนี่ก็ถืก ผมซื้อรอบก่อนนี่กิโลละ 13 บาทเนาะครับเนาะ กิโลละ 13 บาท นี่ข้าวปาย มันจะประมาณนี้เนาะครับ ปายข้าว หรือว่าข้าวปาย นี่แพ็คแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้น่าจะ 30 กิโลนะครับ แม่นบ่ 40 กิโล น่าจะ 40 กิโลครับ ปาย มื้อนี้มาเอาเจ็ดกระสอบนะครับ ถ้ารำอ่อนนี่ก็น่าจะถูกกิโลละ 10 กว่าบาท 10 บาทหน่อยๆ ครับ เพิ่นก็อัดกระสอบให้ เจ็ดกระสอบครับ เจ็ดกระสอบ จักกิโลพ่อ
ไอ้ 25
โอ้ 25 กิโลเนาะ
แม่น
เข้าไปใส่
ฮำตัวนี้ของฝาพอดี เป็นฮำข้าวขัด
งามอยู่ เข้าไปนี่ใส่จักโลครับ
ไอ้สิไปเฮ็ดหยัง
บ่ หมายถึงว่าเพิ่นอัดใส่กระสอบจักกิโลครับ
ปลายนี่ก็มัน 1,000 โล แต่ว่าคันใส่สอบปุ๋ยมัน 40 โล
โอ้ 40 โล ตัวนี้สอบใหญ่นี่ สอบละตันเลยเนาะครับเนาะ
แม่น สอบ 1,000 โล สอบละตัน
สอบละ 1,000 กิโล กรอกให้ใหม่ๆ เลยครับ กำลังกรอกให้ เอาบ่หลายครับ เจ็ดกระสอบรอบนี้ เอาไปผสมกับไอ้ฮำโรงสีน้อยแถวบ้านนะครับ